ในนานาพี่แป๊บ
เฮีย
พี่เป๊ปไม่เชื่อใจผมมาตอนแรกอะงงจัด
เชื่อใจใครไม่ได้น้อง
พี่พี่จุกเอารถผมไปไหนเดี๋ยวพี่
แต่ผมเป็นน้องชายสุดที่รักของพี่นะ
กูไม่นับมึงเป็นญาติ
ได้แก
ไอ้โคตรแรงโอ้โหไอ้เหี้ย
พี่รอดไปเนี่ย
พี่บับไอ้บับไปเล่นพี่เสียจริง
อะไรนะรถพี่เป็นไงบ้างเนี่ยที่เลเบลล่าง
พี่เอ็นดู
เออเนียนเนาะ
มึงยังขายอีกเหรอไอสัตว์ประกันนี้ แล้ววันนี้นะ
พี่นะครั
สวัสดีครับ
นี่นะน้องเกือบหายไอสัตว์
แต่ไม่
ดีที่ผมช่วยไว้ไม่งั้นหาย
เรามายอมแพ้เว้ยเราไม่ไหวกับ ที ซี จริงไอ้เหี้ย
ไม่ใช่หรอ
ได้
สวัสดีครับลุง
ครับมีอะไรบ้างครับ
ก็ข้อตกลงมีประมาณนี้นะครับลุงคือตอนแรกที่หัวหน้าผมสั่งไว้ว่าถ้าจะจบต้องให้มาคุกเข่าใช่ไหมครับหัวหน้าผมบอกว่ามีสองทางเลือกไม่คุกเข่าก็เอาอาวุธลุงหายสองชิ้น
ได้ครับไม่มีปัญหาทั้งตัวก็ได้นะ
แล้วก็อ่า
มาดีเก็บของขวัญ
อะไรหายอะไรนะ
ไม่หาย
หาอะไรวะ
นี่ครับพี่มาดี
สักครู่นะครับ
ขวัญอะไร
ครับพี่อ้อน
ยืนยันคำเดิมครับขายประกัน
อะไรนะอ๋อไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
กดลง
อาวุธสองชิ้นเนี่ยถามหน่อยครับมีอะไรบ้างครับต้องเป็นอาวุธใหญ่ใช่ไหมครับกูจะได้ตีค้อน
เลือกอาวุธนิดสักครู่นะครับเดี๋ยวผมถามก่อนเพราะว่าเขาไม่ได้ระบุอาวุธมาเลยเขาแค่บอกว่าอาวุธสองชิ้น
ผมมีประแจกับค้อนอยู่พอดีครับสองชิ้นน่าจะได้อยู่เนาะหัวหน้าคุณต้องการอยู่แล้ว
สักครู่นะ
มีแฉลงด้วยนะ
เมื่อไหร่เขาจะออกมาเองอะเมื่อไหร่ต้องเมื่อไหร่เมื่อไหร่
ปล่อยเถอะพี่ปล่อยเถอะ
ปล่อยเถอะ
ปล่อยเลยพี่
เขาไม่อยากเจอไม่ต้องเจอไอ้เหี้ย
สันโดษอ่ะ
เขารักสันโดษอยากเจอทำไมนักหนาวไอ้เหี้ยเข้าใจ
อย่าไปเห็นหน้ามันเลย
เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ข้างหลังใครวะ
ไม่มันลุงบอกมาขายประกัน
มันเหมือนคนปัญญาอ่อน
สวัสดีครับ สนใจทำไหมครับ บริษัทขึ้นยักษ์ประกันภัยครับผม
ขึ้น
กูไม่มีมีด
ลุงลุงลุงอย่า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 
วันไหนไอ้บอลก็มาขายนะ
เหมือนอีเปิงสมัยก่อนเลย
หรือนั่นมันเดอะบอสเหรอ ไม่ใช่หรอ
นี่แหละใช่บางจาน
เกิร์ฟอันนี้เดอะเกิร์ฟ
อ่าเขาบอกว่าอาวุธธรรมดาสองชิ้นหรือว่าอาวุธแดงหนึ่งชิ้นครับลุง
โอเคได้ครับ แล้วมีอะไรอีกมั้งครับ
แล้วก็ ธนาคารต้อง อยู่ภายใต้ ที ซี ครับ แล้วก็ ต้องเสียค่าเข้ายี่สิบล้าน
แล้วคนอื่นเขาเสียค่าเข้ายี่สิบล้านไหมครับ
อ่าคือสำหรับแก๊งที่ไม่ได้ไปก่อ เรื่อง
ไม่แต่ว่าผมก่อผิดแต่ว่าผมก็ไม่ได้อยู่ในที
เสีย
ซี นะ ผมว่าไม่ได้อยู่กฎในกฎของของ ที ซี นะฮะ ตอนผมก่อผมอยู่นอก ที ซี นะ
เข้าใจครับลุงแต่คือ หัวหน้าเขาไม่ให้เข้าฟรีๆอะครับสำหรับแก๊งที่ ไปก่อเรื่องมา
อ่าฮะ ไม่เป็นไรจ่ายไปก็ได้
นะครับแต่เนี่ยเขาให้เวลาหนึ่งเดือนครับ
ฮะ
ให้เวลาหนึ่งเดือนครับในการจ่ายเงินยี่สิบล้าน
อ๋อโอเค ตกใจหมดคิดว่าแม่กูตีหนึ่งเดือน
แล้วก็ ระหว่างนี้หนึ่งเดือน แก๊ง เจ เค ห้าม ไปซื้อเรื่องใครเลยนะครับ
ฮะ
แต่ถ้าอ่า มีแก๊งที่แบบเขาเขามาพลาดกับแก๊ง เจ เค เองอันนี้ก็ตีได้ปกตินะครับ
แล้วถ้าเรื่องพวกบัฟอ่ะ
เรื่องพวกบัฟ หมายถึงที่เรื่องเรื่องที่ผ่านมาใช่ไหมครับลุง
เรื่องเก่าแล้วครับ เรื่องเก่าอะไรประมาณเนี้ยเรื่องเก่าที่ผมเคยมีก่อนหน้านั้น แต่ว่าผมยังไม่ได้ เอามาเล่นอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าผมรอ น้องๆอยู่อะไรประมาณเนี้ยครับ อันนี้ยังยังซื้อเรื่องได้อยู่ไหม หรือว่าไม่ได้แล้ว
มันมันนานไหมครับลุงเรื่องเก่านี่คือนานไหมครับ
ก็นานแล้วครับตั้งแต่ยังไม่เกิดเรื่องเลย ไม่เกิดเรื่องเนี้ย
ติดไว้ก่อนอะ
ใช่ติดไว้ก่อนอ่ะแปะโป้งไว้ก่อนอะไรประมาณเนี้ย
ยังไม่
กับพวกโคอีหรือว่าอะไรเนี่ยเมื่อนานมาแล้วครับ อะไรประมาณเนี้ยครับ เพราะผมก็อยากขึ้นจักรพรรดิที่เร็วที่สุดอ่ะผมอยากได้บ้านคืนอะไรประมาณเนี้ย
งั้น ผมผมผมขอขอรายชื่อแก๊งแล้วก็ ปัญหาที่ลุงเจอได้ไหมครับ
โหยเยอะโอ้โหจะให้บอกตอนนี้เลยเหรอเดี๋ยวไว้ถึงถึงแบบว่าไม่ถามผมถามไม่เฉยว่า
อ่ะเดี๋ยว
ที ซี อนุญาตไหมคือห้ามผมซื้อเรื่องเนี่ยก็คือไม่ได้ซื้อเรื่องไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อตอนเนี้ยแต่ว่าเรื่องมันนานแล้วอะว่ายังใช้ได้อยู่ไหมแค่นั้นเองผมแค่ถามไว้ก่อนผมจะได้ไต่ตองแล้วก็มาบอกว่าแก๊งไหนเป็นแก๊งไหนว่ามีเรื่องอะไรบ้างผมจะได้มาบอก
เอ่อประมาณนี้ครับลุงคือแก๊งทุกแก๊งในเครือ ที ซี ตอนเนี้ยจะได้ protect จากแก๊ง เจ เค สามสิบวัน เจ เค จะไปตีแก๊งไหนใน ที ซี ไม่ได้เลยครับสามสิบวัน
เดือนหนึ่งเลยเหรอ
เอาเดือนนึงเลยเหรอ
ทำไมเขาถึงได้ protect ครับ
ครึ่งเดือนเจ็ดวัน
อ่า
ทำไมเขาได้ protect อะ
จริง
แล้วแล้วแล้วไอ้พวกนี้ที่มันมีเรื่องและไอ้พวกนี้มีเรื่องอยู่ทำไงอ่ะ
มัน อ่าถ้าถ้าเขาจะตีกัน
คือผมผมอ่ะผมอ่ะเป็นคนแพ้ผมควรได้
เองหรือ
protect หรือเปล่าครับเพราะว่าคนชนะไม่มีสิทธิ์ได้
แก๊งอื่น
protect ไม่ใช่เหรอครับในกฎของ ที ซี ก็บอกไว้นี่อันนี้คุณจะปรับเปลี่ยนกฎได้ไงอ่ะอันนี้ผมถามหน่อยดิอันนี้เป็นกฎของ ที ซี นะผมที่ผมเข้ามาเนี่ยผมก็อยากอยากให้มันอยู่ในกฎของ ที ซี นะครับถ้า ที ซี ปรับเปลี่ยนกฎแบบนี้ผมจะเชื่อมั่นใน ที ซี ได้ไงอ่ะอันนี้ผมเชื่อมั่นใน ที ซี นะผมแพ้ ที ซี เนี่ยผมเข้ามาผมก็อยากได้ความเป็นกลางกับ ที ซี อ่ะเท่ากับว่าผมเข้ามาใน ที ซี อยู่ผมก็ยังโดนโดนกลั่นแกล้งอยู่อะดิเพราะว่าผมก็อาวุธหาย
มันมันไม่ใช่
โอ้โหเกือบทั้งแก๊งเลยนะ
ของเราหายแก๊งอื่นได้โปรเทค
คือ แก๊งเจ เค ก็ได้ครับคือแก๊งอื่นก็ไม่สามารถไปตี เจ เค ได้เหมือนกันครับสามสิบวัน
แล้วทำไมคนชนะได้ protect อะครับ
อ่าอันเนี้ยมันมันมันไม่เชิงแบบคนชนะครับลุงเพราะว่ามันเป็น
ก็ชนะไงก็เขาชนะไง
ที ซี อะ
ก็ชนะไงครับมันมันไม่ใช่ภารกิจเลยก็เขาชนะไงฮะ
แล้ว คืออันเนี้ยมันมันไม่ใช่แก๊งชนะครับลุงมันเป็นในรูปแบบ ที ซี ชนะ
อ่าแล้วรุ่นที
คือ
ซีชนะแล้วเสือกให้ protect แก๊งพวกนี้นะผมงง
อ่ามันไม่ใช่แบบนั้นครับลุงคือผมผมผม protect สำหรับแก๊งที่เขามาช่วยแล้วก็เขาเสียทรัพยากรใช้ไปค่อนข้างเยอะครับแล้วเขาไม่ได้ได้ไม่ได้ได้แบบสินสงครามหรือของชดเชยจากการเล่น story อะครับเขาไม่ได้นับเคสอุ้มไม่ได้อะไรเลยครับแต่ถ้าในในระหว่างกฎ protect เนี่ยในระหว่างที่ลุงมี protect และเขามี protect ถ้าเขามาแหลมกับแก๊งลุงเนี่ยถือว่า protect หลุด
ไม่แล้ว
สามารถตีได้
แล้วแล้วถ้าเรื่องเก่าๆเราแล้วเรื่องเท่าเก่าอย่างเงี้ยมันก็ยังมี
ปกติเลย
protect อยู่ไม่ใช่หรอถ้าแบบเนี้ยผมก็ไม่สามารถตีได้ดิ
เรื่องเก่าๆถ้ามันมีพลาดด่าจริงอะไรอย่างเงี้ยจริงคือสามารถตีได้อยู่แล้วครับลุง
โอเคงั้นโอเคครับงั้นโอเคเลยงั้นโอเคเลยอันนี้โอเคเลยไม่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 นี่นะครับ ถ้ามีเรื่องด่าหรือว่าอะไรอ่ะงั้นโอเคเลย งั้นก็ไม่มีปัญหา เพราะมันมีหลายแก๊งที่ด่าผมอยู่ครับ ด่าหนักด้วย ผมนั่งร้องไห้อ่ะกับน้องๆผมในแก๊งอ่ะผมนั่งร้องไห้เลยผมไม่เคยร้องไห้เลยนะ
หมายถึงด่าตอนตีเหรอครับลุง
ใช่ครับตอนตีเขาด่าแรงมากเลยอ่ะ
ตีไม่ว่าปากมันขยับมาดิ
คือผมเข้าใจนะอันนี้ผมเข้าใจนะว่าเป็นภารกิจของ ที ซี ถูกต้องไหมครับแต่ว่า ที ซี บังคับให้เขาบัฟพวกผมด้วยเหรอ
ครับ
อันนี้มันเหมือนแค้นส่วนตัวเปล่า อันนี้ขอถามตรงๆเลยนะฮะ ก็คือเป็นภารกิจของ ที ซี ที่มอบหมายนู่นนี่นั่นแต่ว่ามันบัฟจนแบบผมนั่งร้องไห้เนี่ยนะ คนแก่ๆของผมก็มีหัวใจนะครับ
ตีไม่ว่าปากมันขยับมาสิ
มันคือคำพูดของเขาเองด้วย
มันเหมือนเป็นการแค้นส่วนตัวแล้วแบบเอา ที ซี มาใช้อย่างเงี้ย เพื่อได้ตีกับพวกผมอ่ะ
มีใช่ ที ซี เป็นแบ็คอ่ะ
อ่า
ก็เลยห้าวสุดอ่ะ
โออีครับ
เราส่งเนี่ย
ฮาเลมครับ
พักดี
อย่าพูดอย่าพูด จะพูดแบบเหี้ยอะไรเหี้ยปากไอ้สัตว์อย่าแหลมได้ป่ะพวกมึงอย่าแหลมได้ป่ะไอ้สัตว์ คุยอยู่
อย่าแหลมได้ปะ อย่าแหลมดิ
ต่อเลยครับ
คือ อันเนี้ยผมผมเข้าใจในมุมลุงนะครับแต่ คือในมุมของพวกเขาอ่ะมัน
มันส่วนตัวไงฮะ
แน่นอนว่ามันเป็นการด่าทั้งสองฝ่ายอ่ะมันอาจจะมีส่วนตัวผสมไปด้วยครับแต่คือ
ไม่มีครับผมไม่ด่าครับผมไม่ได้ด่าครับ อันนี้เรื่องนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้เราค่อยคุยตอนที่มันเกิดเรื่องดีกว่าไหมแต่อันนี้ยังได้เนาะได้เนาะเพราะ ที ซี พูดไปแล้วนะตะกี้นะ
อ่ะลุงบอกว่ามันเป็นเรื่องก่อนที่จะตีนะครับ
ก็เรื่องก่อนด้วยเรื่องนี้ด้วยครับรวมรวมรวม
อะไร
รวมใส่ไข่มาเลยครับก็รวมใส่ไข่มา
ปกติเลย
ก็รวมรวมเรื่องนี้ไปด้วยไงหมายถึงถามแค่ถามเรื่องนี้ด้วยไงว่าแบบเวลาด่า
อ๋อถ้าเป็นถ้าเป็นระหว่างตีอ่ะคือยังไงตรงเนี้ยมันซื้อเรื่องจากเรื่องนี้ไม่ได้แล้วครับ แต่ถ้าถามว่าลุงมีสิทธิ์โกรธพวกเขาไหมก็มีสิทธิ์ครับแต่ลุงต้องซื้อจากเรื่องอื่นนะครับ
อ่าฮะโอเค มีปัญหาผมว่าผมสร้างได้อยู่แล้ว อ่าแล้วก็มาถามเรื่องงานในเมืองด้วยครับคือ ที ซี ไม่เกี่ยวนะเราเคยคุยรอบรอบนั้นไปแล้วเนาะงานในเมืองอะไรประมาณนี้มันก็เป็นธุรกิจของของแก๊งอะเนาะ ที ซี ปล่อยอิสระถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ผมขอเสริมเรื่องเรื่องเรื่องธุรกิจครับลุงอ่าถ้าเป็นไม่ได้ฝากฝากแจ้งทีซีหน่อยว่าเอ้ย เจ เค ขอแต่ผมไม่ได้หมายถึงว่าผมจะไม่ได้ไปไปบอกแก๊งอื่นนะแต่แค่ ที ซี แค่อยากรับทราบเฉยๆว่าโอเค เจ เค อยู่ในดูแลธุรกิจงานนี้อยู่
ต่อไปนี้งั้นงั้นงั้นผมแจ้งไปเลยครับทุกงานในเมืองเลยครับตอนนี้
ทุกงานหมายถึงว่ารวมไปถึงงานข่าวหรือเปล่าง
านดำครับ
งานดำโอเคจะได้รับทราบไว้เพราะว่ามันจะได้มันจะได้แก๊งแก๊งที่เป็น อ่าเขาจะรับรู้ไว้ด้วยว่าเผื่อว่าจักรพรรดิหรืออ่าไอ้ไอ้เขาเรียกว่าเจ็ดเทพองค์ไหนเขาไม่โอเคเผื่อเขาเขาอยากจะเรียกคุยอะไรอย่างนี้
ได้ครับเชิญได้หมดเลยครับ
ผมจะรับทราบไว้
ได้ครับ
เขาจะได้แจ้งไปยังคนในเครือด้วยครับ
ได้ครับโอเคทั้งเมืองเลยครับฝากบอกด้วยครับทั้งเมืองเลย
ขอบคุณครับ ครับ
ได้ครับ
ได้ครับ ครับขอบคุณครับแล้วก็เดี๋ยวจ่ายเงินแล้วก็เดี๋ยวผมไปเอาอาวุธออกมาแล้วก็เดี๋ยวผมมาได้หน้าทีซี
จ่ายเงินเป็นเฉลี่ยจ่ายก็ได้ครับลุงไม่จำเป็นต้องจ่ายก้อนเดียว
ได้ได้ได้เดี๋ยวเฉลี่ยจ่ายให้ครับ
ได้ครับ
โอเคไปแยกย้าย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ลุงสวัสดีครับลุงแม็กสวัสดีครับ
เออบิลลี่
เนี่ย
ใช่ใหญ่สวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮะ
ดูหึมๆนะครับเนี่ยวันนี้
ฮึมคือ
หน้าตาดูมนหมองกันเท่าไหร่
ไม่ค่อยดีว่ะบิลลี่แต่กูกำลังจะมันว่ะไอ้สัตว์
เสียงลุง เสียงลุง
เห็นรถปะ
อยู่บนรถไง
เออเห็นครับเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับลุงตรงนี้
เดี๋ยวกูมากูกำลังมัน
เดี๋ยวครับผมเลี้ยงลุงเคลียร์ธุระก่อนเลยครับตรงนี้ผมเดินเล่นเฉย
ว่ะ อ่า เดี๋ยวค่อยให้มันไปรวมบ้านก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปหาซื้อเรื่องเก่าๆไม่ให้หมดก่อนไอ้สัตว์เริ่มเลยไม่รอเริ่มเลย ทีซีมึงไว้ก่อนละกันนะไอ้สัตว์ถือว่ากูยอมแพ้ไอ้เหี้ยไม่ไหวจริงว่ะเอาอาวุธก่อนไอ้เหี้ยเซิร์ฟจรีสัตว์เอ้ยเออแล้วอย่าลืมบอกให้ทีซีไอ้นี่ด้วยไอ้พวกยุคแก๊กอ่ะใช่ใช่เราต้องต้องบอกทีซีด้วย ที ซี ครับระหว่างนี้ถ้ามีพวกยุบแก๊งเนี่ยทำไงครับ
ชุบแก๊ง
ยุบยุบแก๊งเหรอครับ
อ๋อ
อ่าถ้าเขายังติด story อยู่หรือว่าเขามีปัญหากับลุงจริงๆมันยุบไม่ได้นะ
โอเคครับ งั้นก็ติดหมดเลยครับทุกแก๊ง ในประเทศตอนนี้ครับติดหมดเลยฝากบอกไว้ก่อนติดหมดเลยผมมีเรื่องทุกแก๊งเลยครับไม่ใช่เรื่องล่าสุดไม่ใช่เรื่องนี้นะเรื่องเก่าทุกแก๊ง
ได้